วง ชื่อวงเราต้องเปลี่ยนในการที่เอ่อเราใช้คอนเสิร์ตฮาไม่จำกัดมาหลายปีแล้ว
อะฮะ
นะฮะแล้ววันหนึ่งไม่มีพี่เบิร์ดแล้วบางทีเนี่ยมันมีปัญหาไปถึงบริษัท มีปัญหาไปถึงบริษัทบางทีเปิด
อืม
คือต้องบอกว่าแจ๊สก็มีวงของแจ๊สนะฮะ
ค่ะ
เราก็มีวงของเราแต่ก่อนหน้านี้คือก็จะเป็นนักคอมบอลโรเบิร์ตสายควัน
อืม
แต่ในวันนี้คือบริษัทฮาเนี่ยคนรู้จัก คืองานจ้างก็เป็น ใช้ชื่อบริษัทฮาเราก็เลยต้องตามน้ำมาจนถึงณวันนี้ นะฮะณวันนี้ก็คือเราไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยเอาชื่อเนี่ยไปมีปัญหากับบริษัทเซนต์แล้วก็บางทีเออเออบางทีไปไม่ครบก็จะเกิดทางกระทบกระเทือนทางเซนต์เราไม่อยากให้รู้สึกว่าเกิดปัญหา
อืม
คือเราเรา เราไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะมีปัญหากับเขา
อย่างปัญหาที่ไปเจอกับไปไปไปกระทบกับทางบริษัทมันมีอะไรบ้างอะพี่บอล
ก็คือก็ ก็คือว่าคือโลโก้กับชื่อเนี่ยคือมันเป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเซนต์นะฮะแต่บางทีบางงานเนี่ยเขาเขาก็ไม่รู้เขาก็เห็นว่าเราอยู่บริษัทฮา
ค่ะ อา
เขาก็เลยใช้โลโก้ลิขสิทธิ์แต่บางทีแบบไฟไม่ครบเขาก็เอ่อมีปัญหากับทางบริษัทซึ่ง
เออ
มันไม่เกี่ยวกับบริษัท
อืม
เออคือคือเราก็บอกแล้วว่าเฮ้ยเรามีแค่นี้นะบางคน ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ตัดปัญหาเราเปลี่ยนชื่อวงแล้วก็คือไม่ต้องให้ เจ้าภาพงานของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหากับการใช้โลโก้หรือว่าชื่อเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเราก็เราเราไม่อยากไปแตะหรือเกิดความวุ่นวายแล้วคือ
อืม
คนจะได้ไม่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 แบบว่ามา กังวลใจ
ค่ะ
กังวลใจว่าฉันจะได้มาครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ
เอ่อ
บริษัทก็มีการ
อย่างพี่บอล
อย่างวันนี้
ทักท้วงบ้างไหมคะ
ทางเออทางทางเซนต์มีการติงมาก่อนไหมคะหรือว่าเป็นนโยบายของพี่บอลเองว่าจะเปลี่ยน
คือเราก็มีคุยกันบ้างครับคุยกันบ้างนะฮะคุยกันบ้างนั่นแหละครับแต่แต่ก็คือก็ขอบคุณที่ผ่านมาที่เออ
ค่ะ
คือเป็นของเขาที่เขาว่าเออให้เราให้เราได้ใช้แต่ถามว่าเนี้ยคือบางทีอาจจะพิมพ์แล้วไม่เข้าใจกันนะฮะแต่ว่าโอเคในเมื่อวันนี้เราอยากให้รู้สึกว่าเจ้าภาพงานที่ที่เอ่อที่กำลังเอาเราไปเนี่ยว่าเออถ้าคุณเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเรามีชื่อของเราแล้ว
อืม
เรามีชื่อของเราแล้ว
เออ
แป๊บแป๊บ
แป๊บนึง
ขอไฟหน่อยนะ
ใครปิด
ใครมีไฟเปิดหน่อยนะฮะ
มีไฟ อา โอเคไม่ไม่เออ
อ่ะแล้วที่ผ่านมามันมีปัญหาไหมครับ กับการรับงาน
กับ
กับเจ้าภาพอะครับ
คือกับเรากับเราไม่เคยมีเพราะเราจะบอกแล้วว่าของผมมีนักคอมมีผมมีพี่เบิร์ด
ค่ะ
ถ้าจะซื้อเพิ่มคือตั๊ก
อา
แจ๊สแจ๊สก็มีวงของแจ๊ส ถูกไหมฮะคือซึ่งเราคุยเราคุยกันเข้าใจแล้วแต่วันนี้เราไม่รู้ผลกระทบตามมาที่ทำให้เอ่อมีปัญหากับทางเซนเนี่ยเราเราก็ไม่ทราบ
อืม
พอเราก็ได้คุยแล้วก็ เราก็ต้องโอเคเพื่อตัดปัญหาไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็เลยต้องมีชื่อเป็นของเราเองแล้วก็จะได้แบบรู้สึกว่าเออมันมันเราเราสร้างสร้างสร้างใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างงี้
มันมีเรื่องเงินมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับพี่บอล
ใช่คนมองเป็นแบบนั้น
ไม่มีครับ
อา
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเกิดมาจากฝั่งเซนหรือฝั่ง ที่มีการพู พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา
คือคือคือณวันนี้เรารู้สึกว่ามันจะสิ้นปีแล้วเราจะมันจะสิ้นปีแล้วอย่างเออพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้ววันนี้เปลี่ยนเป็นตั๊กบริบูรณ์มา
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นตั๊กมาปั๊บเรารู้สึกว่าเออเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรละเราควรจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนที่มันรู้สึกว่าอะไรที่ เป็นเป็นของเราเองที่เรารู้สึกว่าไม่กระทบกับเซนส์เขาไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องมีปัญหาจุกจิกกวนใจเขาครับ
อืม
อย่างสิ่งที่
แปลว่าเป็นความ
จะมี
พี่บอลโพสต์มันมีความเหมือนน้อยใจอะไรบ้างไหมครับพี่บอล
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่
อา
แปลว่าเป็นการทวงทวงจากทางพี่บอลเองว่าอยากที่จะเปลี่ยนเอง
เออเรารู้สึกว่าเราเราเราไม่อยากให้เขาเขาต้องมาแบบเรื่องจุกจิกจุกจิกแบบบางทีทางงานเดี๋ยวทางงานไม่เข้าใจก็ไปไปโทษทางเซนส์เราก็เลยตัดปัญหาว่าเฮ้ยต่อไปนี้
อืม
Joker Family ของเรามีแค่นี้นะ
อืม
ถ้าคุณอยากได้ใครเพิ่มซื้อเพิ่มเนาะ
อืม
ซึ่งต่อไปนี้โอเคภาพจำคือบริษัทฮาก็จริงแต่คือหลังจากเนี้ย
อา
คือก็มีการอะลุ่มอล่วยแต่ถ้างานไหนขึ้นไปแล้วเงี้ยเราก็ต้องแจ้งเขาว่ามันขึ้นไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าคือร้านอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้คือเราก็ต้องแจ้งเขา
อืม
ว่าเราเราไม่ใช้
แล้วพอเราแจ้งเซนไปแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับผม
อย่างงี้ค่ะแบบวัน
เขาก็โอเคครับโอเคโอเคครับเขาก็เราก็ต้องกราบขอบคุณเขาด้วยครับขอบคุณว่าเออที่ที่ผ่านมาคือเนื่องเนื่องด้วยเราก็
อืม
ไม่ทราบเราเราไม่ทราบว่า
อืม
เออคือผมก็ผมก็แจ้งไปแล้วว่าคือ เราเราอยู่กับเราอยู่ตรงนี้มาเราก็นึกว่าเราใช้ได้เราใช้ได้อะไรเงี้ยแต่ณวันหนึ่งเขาก็ให้ใช้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ณวันนี้เฮ้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เออเราเราเราควรจะมีชื่อเป็นของเราเองละ
ค่ะ
เออที่รู้สึกว่าคนที่มาบอกบริษัทฮาอ้าวทำไมมาไม่ครบทำไมมีแค่นี้
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะกระทบกับการรับงานไหมพี่บอลเพราะว่าคนก็จำแบบเป็นฮาไม่จำกัดมาแล้ว
อย่างตอนนี้
ถามว่าคือพอเราลงไปคือคน คนเนี่ยคนเขาเออเรารู้แล้วว่าเออชื่อมันก็เป็นส่วนประกอบแต่ถามว่าถ้าตัวเราหรือว่านักคอมหรือว่าตั๊กอะไรเงี้ยคนก็ยังโอเคให้การต้อนรับ
นะครับอืม
ให้การต้อนรับรู้สึกว่าเอ้ยก็ยังโอเคอยู่ ใช่นั่นแหละครับ
อืมเห็นตอนนี้
อย่างเวลารับงานมันต้องอธิบายเขาไหมคะว่าเออวงเรามีแค่นี้นะไม่ได้มีในแก๊งฮาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกงานต้องอธิบาย
เออ
อธิบายผมบอกหมดแล้วบางคนไอ้เอาแจ๊สเพิ่มได้ไหมก็ซื้อเพิ่มเจ้าตั๊กได้ไหมซื้อเพิ่ม
อา อา
แต่กลายเป็นว่าเขาเอารูปไปโปรโมทเป็นรูปของฮา
บางทีเอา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 รูปไปทั้งหมด
อืม
ใช่
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันก็เลยเกิดกระทบปัญหา
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่ากระทบกับเขาเราก็เลยเฮ้ยตัดปัญหาว่าเราควรมา บูรณะหรือว่าทำอะไรของตัวเองไหมรู้สึกว่าที่มันมันไม่กระทบกับเขา
แต่หลังจากนี้จะต้องย้ำเจ้าคนที่จ้างงานไหมคะว่ารูปจะต้องใช้คนที่จ้างไปเท่านั้นห้ามใช้เกิน
เอ่ออย่างงี้
ใช่ใช่ครับเราตอนจะต้องว่าเฮ้ยพี่ต้องเอามีเท่านี้นะหรือว่าเฮ้ยถ้าพี่ไปเผินไปลงอีกหรือว่าไป มันไม่เกี่ยวกับผมนะ
อืม
เพราะถือว่าเออเราเราได้บอกแล้วเราได้โพสต์แล้วแจ้งแล้ว
อืม
แต่ก็ยังมีแบบบางงานที่หลังจากวันนี้คือมีเข้ามาเลยว่าแล้วมันจะยังไงยังไง
อืม
แล้วก็พยายามค่อยๆแจ้งเขาบอกพี่เปลี่ยนนะ ขอขอความกรุณานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้มีระยะเวลากำหนดไหมครับว่าจะต้องเมื่อไหร่
อืมอย่างนี้มีกับอาใช่ค่ะ เมื่อไหร่?
สิ้นปีครับ
อืม
สิ้นปีใช่ครับสามสิบเอ็ดธันวาครับผมแต่ว่างานไหนที่เรารู้สึกว่าเข้ามา
ค่ะ
เราก็จะบอกเลยพี่ผมเปลี่ยนนะ ให้รู้สึกว่าคนให้อยากให้คนมันชินละให้คนเข้าใจว่าเออ
อ่า
เรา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 เสพที่ตัวคนนะเราไม่ได้เสพที่ชื่อแต่ถามว่าเราก็อยากให้รู้สึกว่ามีชื่ออะไรที่มันรู้สึกว่าที่มันเป็นภาพจำพวกเรา
อ่า
พี่บอลย้อนกลับไปย้อนกลับไปในสิ่งที่เราโพสต์กลัวคนจะตีความไหมว่าเราจบไม่ดีกับเซนเพราะมันมีความน้อยใจกับชื่ออะไรเงี้ยครับ
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าถามว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ว่าเราไม่อยากสร้างปัญหาให้เขา
อ๋อ
อืมเราไม่ได้มีปัญหาอะไรถามถามว่าเราก็เออเราเคยเป็นเราเคยใช้ ทุกคน ถ้าเอางี้ด้วยทุกคน ไอ้พวกบริษัทฮาไอ้พวกบริษัทฮา คนมันติดมันจำมาถามว่าวันนี้มันเสียดายไหม เราก็รู้สึกเราก็รู้สึกถามรู้สึกไหมรู้สึกแต่ถามว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาสำหรับเขา
ค่ะ
อะไรอย่างนี้คือเรา
อืม
อันนี้ยังไม่
ยังร่วมงานกับเขาได้อยู่ไหมครับผมณวันนี้
ค่ะ พี่บอลขยับขวาอ่า
ขยับทางซ้ายไปทางซ้าย
เรายังร่วมงานกับเซนไหมครับพี่บอล
ขยับอีกขยับอีกค่ะขยับอีก
ครับ
แล้วรายการหรือว่าอะไรต่างๆที่ยังทำ
รายการยังมีอยู่ไหมคะ
มีมีฮะรายการเขามีเหมือนเดิมฮะ
อยู่ล่ะคะพี่ อ๋อ
ก็ยังร่วมงานได้เหมือนเดิม
แล้วมีเราอยู่ในรายการไหมครับ
ยังมี
ฮะ
ร่วมงานได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ยังมีพวกเราอยู่ในรายการใช่ไหมคะพี่บอล
ครับ
อย่างอย่างก่อนหน้านี้มีการเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่บอล
อะไรนะฮะ
มีการเซ็นสัญญา
มีการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไหมพี่หรือว่าเป็นสัญญาใจล้วนๆเลย
สัญญาใจไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า อ่า
สัญญาใจ
ซึ่งหลังจากพี่บอลโพสต์ไปแล้วทางเซนได้มีติดต่อกลับมาไหมคะ
ก็ได้คุยกันครับได้คุยกันได้คุยกันว่าเป็นแบบนี้เนาะอะไรเงี้ยคือก็ได้คุยได้คุยครับ
เออ
ซึ่งเขาโอเคกับสิ่งที่เราโพสต์ไปใช่ไหมคะมี feedback กลับ
โอเคโอเคเขาก็เขาก็เออเราก็ต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
เออ
แต่ทางผู้ใหญ่อย่างนักคอมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับพี่บอลตรงนี้
ครับ ก็โอเคเขาก็บอกเออก็ดีเป็นชื่อของเราก็ดี
อืม
ได้ชื่อใหม่ยังคะ
นั่นแหละครับ
ชื่อว่าอะไรคะพี่
Joker Family
อ่า
ใช้ชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลย
มีกี่คนครับผม
ก็คือวงผมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ค่ะ
ถ้าอยากอ่าก็มีผมนะค่อม
ค่ะ
พี่ตั๊ก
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 อืม
นะฮะพี่เบิร์ดก็จะมาเป็นบางงาน
เขามายังไงเขามายังไง
คือก็ไปกับผมทุกที่
แต่ว่าถ้าแบบจะจ้างพี่แจ๊ดอะไร
ถ้ามีอะไรก็ติดต่อพี่โดยตรง
อ่าถ้าอยากได้แจ๊สอ่ะบางงานก็อยากได้แจ๊สก็ซื้อเพิ่ม
ค่ะ
อ่าบางทีผมก็ไปแจมกับแจ๊สบ้างอยากได้พี่นุ้ยก็ซื้อเพิ่ม
อ่าก็เป็นแพ็กเกจไป อ่า
เป็น option
เออ
การติดต่องานก็คือติดต่อพี่บอลโดยตรงเลย
ค่ะ เอ้ยพี่เอาดันเลย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแค่ว่าขอวิงวอนว่าต่อจากนี้ไปนะครับเราไม่อยาก
ใช่ไหมคะ
มีปัญหาหรือว่าให้มันเกิดปัญหาตามมากับเจ้าภาพทุกท่านนะครับคือเขาก็ไม่ได้ไปตามเก็บอะไรคุณแค่เราขอความร่วมมือขอความร่วมมือที่อย่าไปรู้สึกว่าทำให้เขาต้องจุกจิกกวนใจแค่นั้นเองนะครับเราก็
อ่า
อยู่กันเหมือนเดิม Joker Family
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับ insert ถ่ายรูปหน่อยนะ